สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทางสปป.ลาวครับ สบายดี คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็มาลุ้นกันต่อเนาะ ก็อยากจะแนะนำครับสำหรับลาวพัฒนา สาม รอบที่ผ่านมาออกเลขแต่ซ้ำๆเดิมๆนะครับ ถ้าใครเบื่อ ลองเบาก่อนครับ รอดูเขารอเขาออกแบบ รอเขาออกแบบปกตินิดนึงครับนะ <laughs> อะไรก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดอะไรก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยนะครับ ก็เบาๆหน่อยละกันครับ วันนี้ เอ อาร์ ไอ ว่าชอบเจ็ดอะ <laughs> เจ็ดจะมาอีกไหมครับ เด่นสูตรเจ็ดครับ วิ่งบนรุ่นล่างเจ็ดครับ ถ้ามาเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดอีกก็ฮานาก้านะครับ แต่จุดสำคัญครับ เลขออกซ้ำๆเดิมๆครับ ระวังครับ ระวังเบิ้ล ระวังตองครับ ถามว่าทำไมทุกครั้งที่เล่นเบิ้ลต้องบอกตองก็คือง่าย เล่นเบิ้ลติดตองไม่แปลกครับ เพราะว่า ตองทุนน้อยครับ สิบ บาทเนาะ ทุน สิบ บาทติดไปด้วยแล้วกันเนาะ เลขออกซ้ำๆเดิมๆครับ วันนี้ผมชอบเจ็ดครับ ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้าครับ เนาะ ศูนย์สี่หกเจ็ดเก้า สี่เจ็ด หกเจ็ด เก้าเจ็ด บางครั้งเลขออกซ้ำๆเดิมมันก็ผมก็เบื่อเหมือนกันนะพูดถึงนะ สี่หก สี่เก้า หกเก้า โอเคครับ เจ็ดมาก็ศูนย์ ศูนย์มาก็เจ็ดอะ รอศูนย์ไปเลย จัดศูนย์ไปเลย มัดศูนย์กันไปต่อ ศูนย์สี่เจ็ด ศูนย์หกเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์สี่หก ศูนย์สี่เก้า ศูนย์หกเก้า นะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนา สองทุ่มเกือบครึ่งของวันนี้มาลุ้นกันเนาะ แล้วก็หลังที่มีประกาศว่าจะหยุดหรือไม่หยุดยังไงก็ วันศุกร์ ก็น่าจะลงต่อครับ ถ้าหยุดก็ถือว่าไม่เป็นไร ถือว่าตรงตามเนาะ ใครบอกข่าวหรือใครบอกข่าว ไม่รู้ ปล่อยข่าวก็ไม่รู้ ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ที่รู้วันศุกร์ลงต่อครับ แต่จะออกผลหรือไม่ออกผลก็ รอลุ้นกันครับ สองทุ่มเกือบครึ่งของวันศุกร์แล้วกันเนาะ